ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi, welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ with Teacher Atom อีกเช่นเคยเลยนะคะ โอ้โห เราเดินทางกันมาเนี่ยใกล้จะครบ ยี่สิบหก ตัวแล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิป Alphabet ของ Teacher Atom นะคะ ตั้งแต่ letter A จนถึง letter ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เราเรียนกันมาใกล้จะครบแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันต่อนะคะ อยากจะขอถามเด็กๆสักนิดนึงว่าเด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียน letter อะไร หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนกัน letter X ใช่ไหมเรียน letter X กันไปแล้ว เอ๊ะต่อจาก X เนี่ย ลองทายสิคะว่าเป็น letter อะไรนะหืมลองทำท่าให้ดูก็ได้นะคะ letter ตัวนั้นคือ letter อะไรคะ Very good เลย เก่งมากหลายคนตอบได้ค่ะ X แล้วก็ Y นั่นเองค่ะ letter Y แอบวิธีการทำมือก็ไม่ยากเลยเห็นไหมถ้าเราจำสัญลักษณ์ของมันไปด้วยเราก็จะเขียน letter ตัวนั้นได้นะคะ letter Y ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเรียน letter Y กันในวันนี้นะคะว่าจะมีคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter Y อะไรบ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
นี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ letter Y ค่ะ letter Y นะคะ ด้านบนคือ Y ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ส่วนด้านล่างคือ Y ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ Y อ่านออกเสียงแบบ phonics ว่า y y เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ เรามาดูวิธีการเขียน letter Y กันค่ะ เริ่มจาก Y ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากเส้นด้านบนสุดนะคะ ลากเฉียงลงมาที่เส้นกึ่งกลางค่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกรอบนึงนะคะ ลากเฉียงลงมาที่จุดกึ่งกลางเช่นเดียวกัน คล้ายๆตัว V เลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเป็นเส้นตรงจากตรงกลาง ลงมาที่เส้นด้านล่างค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ big Y ค่ะ ส่วน small y ค่ะ ให้เรานะคะ เริ่มที่จุดกึ่งกลางของเส้นค่ะ ลากโค้งมานะคะ หรือบางคนจะลากแบบเฉียงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วลากลงมาห้อยหางด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ letter Y ที่เป็น small y แล้วค่ะ ลักษณะมันจะเขียนคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่า y ตัวพิมพ์เล็กนั้นเนี่ยเราจะเริ่มที่จุดกึ่งกลางของเส้นนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter Y กันค่ะ คำแรกค่ะ yo-yo Y O Y O yo-yo Y O Y O yo-yo ลูกดิ่งค่ะ เด็กๆเคยเล่นใช่ไหมคะ ลูกดิ่งนะคะ หรือว่าบางทีเด็กๆก็เรียกทับศัพท์เลยว่าโยโย่นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ อ่า York Y O L K York Y O L K York ไข่แดงค่ะ สีเยอะเลยสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ yellow Y E L L O W yellow yellow Y E L L O W yellow สีเหลืองค่ะ คำต่อมาค่ะ yacht Y A C H T yacht yacht Y A C H T yacht เรือสำราญค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่าเรือยอชใช่ไหมคะ ถ้าชื่อแปลเป็นไทยเลยก็คือเรือสำราญค่ะ เรือยอชนั้นคือเราพูดทับศัพท์ของคำว่า yacht ไปนะคะ เราก็เลยเรียกว่าเรือยอชนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆชอบทานกันใช่ไหมคะ yogurt Y O G U R T yogurt yogurt Y O G U R T yogurt yogurt ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ เด็กๆจำคำศัพท์กันได้แล้วเนาะ ห้าคำนะคะ ดูซิว่าเราจะจำได้จริงหรือเปล่า เอาคำแรกกันเลยค่ะ What is this? ที่กระพริบตาอยู่นั่นนะคะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไข่แดงค่ะ ไข่แดงเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Yolk very good ค่ะ Yolk Y O L K yolk ไข่แดงค่ะ คำต่อมาค่ะ เด็กๆน่าจะจำได้นะคะ เห็นตัวอักษรแบบนี้ What is this? เก่งมากค่ะ หลายคนตอบถูกอย่างรวดเร็วเลยนะคะ Yo-yo Y O Y O yo-yo ลูกดิ่งนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ What is this? อ้าว เรือใช่ไหมคะ เอ๊ะ และเป็นเรืออะไรคะ เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Yacht. Very good ค่ะ Yacht Y A C H T yacht เรือยอชต์หรือว่าเรือสำราญค่ะ คำต่อมาค่ะ มีทั้งหมด หก ตัวอักษรด้วยกัน เด็กๆลองทายสิคะ What is this? อ้าว ชื่อก็บอกเราอยู่ที่หน้าถ้วยเลยเห็นไหมคะ Yogurt. Very good ค่ะ Yogurt Y O G U R T yogurt yogurt ค่ะ ต่อไปนี้เด็กๆไปเจอโยเกิร์ตที่ไหน เราก็จะสะกดได้ถูกต้องแล้วนะคะ What is this? เอาละ อันนี้จริงๆเนี่ย เราเห็นเป็นสีแบบนี้เนี่ย คุณครูอาจจะต้องถามใหม่นะคะว่า what's color นะคะ What's color? ใครทราบบ้างคะ Very good. Yellow นะคะ Y E L L O W yellow สีเหลืองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ลองทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ
จบไปแล้วค่ะสำหรับ Letter Y นะคะ เป็นไงเด็กๆคะจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตาของ Letter Y เป็นอย่างไร แล้วมีคำศัพท์นะคะ นี่วันนี้เลยคุณครูใส่เสื้อสีอะไรคะ What color? What color? Very good. นี่คือสี yellow ใช่ไหมคะ yellow วันนี้ yellow ที่เราเรียนไปก็ขึ้นต้นด้วยตัว Y นะคะ เอาล่ะเด็กๆคะมีคำศัพท์เยอะแยะมากมาย ถ้าเด็กๆหมั่นทบทวนนะคะ ทั้งฝึกอ่านฝึกเขียนแล้วก็เราก็ท่องศัพท์ไปด้วย เราเจอชีวิต เราเจอคำศัพท์ในชีวิตประจำวันคำไหนนะคะ ที่เรานึกออกลองเปล่งเสียงออกมานะคะ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลยเนาะลองสะกดดูก็ได้นะคะ สมมุติว่าเด็กๆเดินไป โอ้โห แล้วเจอเด็กคนหนึ่งกำลังเล่นโยโย่โยโย่เอ๊ะโยโย่ภาษาอังกฤษมันว่ายังไงนะอ้อทับศัพท์เลยนะคะโยโย่เอ๊ะแล้วมันสะกดยังไงเราลองนึกคำนะคะ เวลาที่เราเดินไปในที่ต่างๆ แล้วเราเจอคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ ลองนึกคำดูมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เรานะคะ จดจำคำศัพท์เหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ เราเหลือกันอีกไม่กี่ตัวแล้วนะ เราก็จะครบ ยี่สิบหก ตัวอักษร ยี่สิบหก alphabet แล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน See you next time. Bye bye.